สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันรับส่งมอบวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนครับบรรยากาศในการรับส่งมอบวัสดุอุปกรณ์นั้นคึกคักขนาดไหนไปติดตามพร้อมๆกันครับ
วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้ง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการส่งมอบบัตรเลือกตั้ง และวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่ และหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลำพูน โดยมีนายเกรียงไกรพานดอกไม้ รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง และนายเสน่ห์รักรงค์ผู้ตรวจการเขตที่ เก้า ร่วมคณะในการลงพื้นที่ตรวจติดตามในครั้งนี้ด้วย โดยในภาพรวมของการตรวจติดตามกระบวนการส่งมอบบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์การเลือกตั้ง ทั้งสองจังหวัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ประธานกกตได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัด เป็นกลางและโปร่งใส เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ โดยประธานกกตได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือกปนว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเลือกตั้ง โดยส่วนใหญ่และเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ที่เคยปฏิบัติหน้าที่มาแล้วหลายครั้ง และผ่านการอบรมทุกครั้งก่อนวันเลือกตั้ง ซึ่งจะช่วยให้การเลือกตั้งนั้นเป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ สำหรับการหาเสียงโค้งสุดท้ายนั้น ประธานกกตย้ำว่าผู้สมัครทุกคนตระหนักถึงกฎกติกาการเลือกตั้ง และสามารถหาเสียงได้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ ส่วนเรื่องร้องเรียนนั้นมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เรื่อง ส่วนใหญ่เกี่ยวกับการซื้อเสียง การจัดเลี้ยงมหรสพ และการให้ข้อมูลเท็จ ซึ่งกกตได้จัดตั้งผู้ตรวจการเลือกตั้ง แปด คน และชุดเคลื่อนที่เร็ว เพื่อตรวจสอบและป้องปรามการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งอย่างเข้มข้น โดยคาดการณ์ว่าการนับคะแนนหน้าหน่วยเลือกตั้ง จะแล้วเสร็จภายใน สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ส่วนพื้นที่จังหวัดเล็กๆ จะสามารถสรุปผลได้ภายในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา จังหวัดที่มีพื้นที่กว้างขวางเช่นจังหวัดเชียงใหม่ อาจใช้เวลาตรวจสอบเพิ่มขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลนั้นถูกต้องที่สุด
ท่านมีข้อห่วงใยหรือว่าข้อกังวลใจที่อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนหรือว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งต่างๆในช่วงของวันเลือกตั้งว่าการกระทำหรือพฤติกรรมอันไหนที่มันอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมาย
ครับ ท่านผู้สมัครน่าจะรับทราบดีแล้วนะครับว่าการกระทำใดที่ไม่ควรจะควรจะหลีกเลี่ยงการปฏิบัติเพราะว่าหลังจากรับสมัครแล้วเนี่ยเราก็จัดให้มีการประชุมเชิงสมานฉันท์เพื่อแจ้งผู้สมัครทุกท่านให้ทราบว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำคู่มือผู้สมัครก็จะมีข้อแนะนำเรื่องพวกนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่าผู้สมัครจะปฏิบัติให้ตรงกับกฎหมายนะครับส่วนผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็คงจะต้องระมัดระวัง เรื่องกาบัตรอย่าให้กาบัตรเสียนะครับเราจะพยายามอำนวยความสะดวกท่านว่ากาอย่างไงมันถูกกาอย่างไงมันผิดที่หน้าหน่วยเนี่ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยในโค้งสุดท้ายเนี่ย สำหรับทำสำหรับครั้งนี้และทุกๆครั้งนะครับทำได้จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สุรานี่ก็ห้ามจำหน่ายจ่ายแจกตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ทุกเสียงของประชาชน คือพลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นและประเทศชาติ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสายด่วนกกต หนึ่งสี่สี่สี่
อยากจะเชิญชวนว่าสร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง การเมืองระดับชาติจะมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อการเมืองระดับท้องถิ่นมั่นคงแล้วก็เป็นไปโดยอย่างสุจริตเที่ยงธรรมและก็ชอบด้วยกฎหมายช่วยกันออกมาใช้สิทธิ์เยอะๆนะครับ